Thanit Story นำเสนอจันทราอัสดงตอนพญามารในวัยเยาว์บทเจ็ด ตอนจบของเรื่องนี้ก็คือถานไถจิ้นถูกกักขังชั่วคราว เขาถูกขังอยู่ในเรือนตะวันออกที่ทรุดโทรมเจตนาของอีเหนียงทั้งหลาย และคุณหนูรองคือป้องกันการทำลายหลักฐาน คุณหนูสามสามารถสืบเรื่องนี้ต่อได้หากเขาถูกปรักปรำจริงถึงเวลาค่อยปล่อยตัวออกมาก็ได้ กับเรื่องนี้หลีซูซูไม่มีความเห็น ข้าวของที่หายไปอย่างอื่นไม่พูดถึงแต่มีกวนอินหยกที่ฮูหยิน ผู้เฒ่ารักที่สุดท่านผู้เฒ่านับถือศาสนาพุทธเห็นกวนอินหยกองค์นั้นล้ำค่ายิ่งกว่าสิ่งใดกล่าวให้ได้แรงหน่อยก็คือขยับไปถึงขั้นยึดมั่นศรัทธาเสียแล้ว ดังนั้นอีเหนียงทั้งหลายจึงร้อนใจถึงเพียงนี้และอยากหาให้ได้ว่าใครเป็นคนขโมยของไป ถึงอย่างไรหลีซูซูก็เป็นเพียงบุตรีสายตรงมิใช่นายหญิงนางสามารถสืบคดีนี้ใหม่อีกครั้งนับว่าไม่ง่ายแล้ว แค่ถูกขังไม่น่าจะเป็นอะไรขอเพียงถานไถจิ้นไม่ตายก็พอ วันต่อมาเป็นวันที่สิบห้า ปี้หลิวออกไปข้างนอกพอกลับมาก็เล่าให้หลีซูซูฟังอย่างดีอกดีใจคุณหนูสามบ่าวสืบทราบมาว่า องค์ชายหกได้รับการอวยยศเป็นเซวินอ๋อง วันนี้ราชโองการแต่งตั้งประกาศลงมาจวนที่ฝ่าบาทพระราชทานอยู่ไม่ไกลจากจวนแม่ทัพของพวกเรานี้เองเจ้ากับท่านแม่ทัพได้รับเทียบเชิญ คิดว่าอีกไม่กี่วันให้หลังจะต้องพาคุณหนูไปจวนเซวินอ๋องแน่นอนเพื่อไปแสดงความยินดีกับเขาเจ้าค่ะ ท่าทีของหลีซูซูนิ่งเฉยอย่างมากอ้อ ปี้หลิวพูดต่อคุณหนูท่านวางใจครั้งนี้บ่าวต้องแต่งองค์ทรงเครื่องท่านให้งามล้ำเลิศแน่นอน ทำให้นางแพทยายี่ปิงฉางผู้นั้นไร้ที่ยืน แม้ว่าตอนนี้หลีซูซูยังไม่เคยพบพี่สาวสายรองผู้นั้นไม่รู้ว่านางเป็นคนอย่างไรแต่ตื่นเต้นกับการแย่งชิงสามีผู้อื่น ถึงเพียงนี้เป็นบ้าไปแล้วหรือไม่หลีซูซูไม่อยากเห็นหน้าปี้หลิวแล้วจริงๆดังนั้นจึงเอ่ยว่าเจ้าไปสอบถามดูหน่อยครั้งนี้ในจวนมีข้าวของชิ้นใดบ้างที่หายไป แล้วข้าวของเหล่านั้นเป็นของใคร ปี้หลิวได้แต่ออกจากประตูไปอย่างไม่เต็มใจพอเดินสวนกับชุนเถาข้างนอก นางก็ผลักอีกฝ่ายหนึ่งทีหลีกไปอย่าขวางทางข้า ชุนเถารีบหลบเป็นพลวัน ปี้หลิวไม่สบอารมณ์มากเทียบกับการทำงานเบ็ดเตล็ดเหล่านี้ นางใส่ใจมากกว่าว่าคุณหนูสามจะได้แต่งกับเซวีนอ๋องหรือไม่ แต่ก่อนเวลาตนเอ่ยถึงองค์ชายหกแววตาของคุณหนูเต็มไปด้วยความรักใคร่ใฝ่ฝันวาดหวังเต็มเปี่ยม แต่นางพบว่าครั้งนี้หลังจากตนกลับมา ย้ำเอ่ยถึงเรื่องของเซวีนอ๋องอีกครั้งคุณหนูกลับไม่ใส่ใจ พอปี้หลิวจากไปหลีซูซูก็หยิบรายการแผ่นหนึ่งออกมา นี่เป็นสิ่งที่เมื่อคืนนางสั่งให้สีสีจัดการ หลีซูซูมิได้ไว้ใจปี้หลิว หลีซูซูมองดูพบว่าคนที่ทรัพย์สินหายไปมีฮูหยินผู้เฒ่าตู้อีเหนียงคุณหนูรองคุณชายใหญ่คุณชายสี่อวินอีเหนียงก็มีปิ่นทองหายไปหลายอัน คนผู้นี้รู้จักหยิบฉวยทีเดียวไม่กล้าหยิบของท่านแม่ทัพกับหลีซูซูกวนอินหยกของฮูหยินผู้เท่ากับสินเจ้าสาวของคุณหนูรองมีมูลค่ามากที่สุด คุ้มค่าที่จะเสี่ยงคุณชายใหญ่กับอวินอีเหนียงนิสัยค่อนข้างใจกว้างอารีคงจะไม่ถือสาอะไร ส่วนคุณชายสี่ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น หลังตรึกตรองดูแล้วนางก็เรียกชุนเถามา ชุนเถาเจ้ารู้หรือไม่ว่าหมู่นี้คุณชายรองกับคุณชายสามทำอะไรอยู่ ชุนเถาสั่นศีรษะบ่าวรู้เพียงว่าช่วงนี้คุณชายใหญ่ติดตามนายท่านไปฝึกฝนในค่ายทหารคุณชายรองกับคุณชายสามบ่าวไม่แน่ใจเจ้าค่ะ ถ้าคุณหนูอยากทราบสองวันนี้บ่าวกับสี่สี่จะไปสืบดู หลีซูซูยิ้มพยักหน้าเอ๋ยลำบากชุนเถาแล้ว ถานไถจิ้นถูกขังในเรือนตะวันออก เรือนตะวันออกตั้งอยู่ตรงทางลมพัดเป็นเรือนที่หนาวเหน็บที่สุดภายในจวนถูกทิ้งร้างมาหลายปีแล้วปกติใช้เป็นที่เก็บฟืน หน้าต่างชำรุดลมหนาวพัดเข้ามาจึงพาให้คนหนาวยะเยือกไปทั้งตัว ถานไถจิ้นนั่งอยู่ณมุมหนึ่งเลียริมฝีปากที่แห้งผาก จวบจนตกค่ำก็ยังคงไม่มีคนมาส่งอ่านให้เขาถานไถจิ้นสีหน้าราบเรียบกลับรู้สึกว่าอยู่ในความคาดหมาย ชีวิตเช่นนี้เขาเองก็บางครั้งอดอาหารวันสองวันคนก็ไม่ถึงขั้นหิวตาย ท้องฟ้าราตรีในเหม็นต่อฤดูไม่มีแสงจันทร์ข้างนอกเงียบสนิทหิมะเริ่มโปรยปรายลงมาอีกครั้ง เขาคว้าหิมะสองกำมือกลืนกินลงไปในกระเพาะยังคงรู้สึกทรมานยิ่งนักถานไถจิ้นนั่งลงหยิบยันคุ้มครองในแขนเสื้อออกมา ยันคุ้มครองที่เดิมที่เก่ามากอยู่แล้วหลังถูกฉีกถึงกระชากเมื่อวานได้ที่เย็บไว้ก็ลื้อออกมา สายตาเขาเหมือนดังบ่อน้ำลึกกวาดผ่านจุดที่ถูกทำลายเสียหาย ในใจมีความชั่วร้ายขุมหนึ่งเพิ่มพูนขึ้นมาจากรอยขาดนี้ไม่สิ้นสุด เด็กหนุ่มสูดหายใจเบาๆฝืนข่มอารมณ์รุนแรงนี้ลงไปและเก็บยันคุ้มครองไว้ในอกเสื้ออีกครั้ง เพียงแต่น่าเสียดายต่างหูของนางหายไปแล้ว เขาหลับตาลงพิงผนังห้องพักผ่อนต้องเหลือลมหายใจไว้จะตายอย่างไม่เอาไหน ในห้องเก็บฝืนไม่ได้เด็ดขาดเขาไม่เชื่อว่าเย่ซีอู จะช่วยเหลือตนหากเกิดเหตุไม่คาดคิดอะไรเขาต้องเดินออกไปจากที่นี่ด้วยตนเอง กลางดึกยามที่สายลมพัดหิมะถานไถจิ้นได้ยินเสียงฝีเท้าโซซัสโซเซดังขึ้นนอกประตู เขาลืมตาฟังจากเสียงฝีเท้าก็รู้ว่าเป็นสตรีสองคน ราตรีมืดดำขยายประสาทรับรู้ให้ไวขึ้นไม่รู้กี่เท่าถานไถจิ้นได้ยินเสียงหอบหายใจแผ่วเบาอึดใจต่อมา สตรีที่สวมชุดคลุมกันลมสีขาวก็ล้มลงในเรือนตะวันออก ตอนที่นางล้มลงบนพื้นสีหน้ายังฉายความงุนงงหลายสวน มองผ่านแสงไฟอ่อนสลัวถานไถจิ้นเห็นเด็กสาวบนพื้นที่สภาพค่อนข้างทุลักทุเล ปี้หลิววางผ้าห่มกับโคมแก้วหลิวหลีและรีบประคองหลีซูซูขึ้นมา นางเหลือบมองถานไถจิ้นแวบหนึ่งอย่างดูแคลนเหยียดปากเอ่ยว่า องค์ชายจื้อจือรู้ว่าตนเองควรทำอย่างไรกระมัง พูดจบปี้หลิวก็ปิดประตูเรือนตะวันออกและจากไป ทิ้งหลีซูซูไว้กับถานไถจิ้นในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ หลีซูซูตัวสั่นนั่งพิงมุมห้องอีกฝั่งนิ้วมือนางจับชุดคลุมกันลมแน่นพวงแก้มแดงซ่านลมหายใจทีกระชั้น ถานไถจิ้นลุกขึ้นยืนเดินเข้ามาหานางคุณหนูสาม เจ้าอย่าเข้ามาหลีซูซูเอ่ยคำพูดนี้จบด้วยเสียงหอบหายใจข้างนอกหิมะกำลังตกแต่นางกลับร้อนจะตายอยู่แล้ว คืนนี้เพิ่งจะหลับไปร่างกายก็พลันร้อนรุ่มนางลืมตาขึ้นถึงได้รู้สึกถึงความผิดปกติของร่างกายตนเอง เวลานั้นเองปี้หลิวเข้ามาบอกนางเสียงค่อย วันนี้เป็นวันที่สิบห้าคุณหนูฤทธิ์ยากำเริบใช่หรือไม่บ่าวจะพาท่านไปหาจื้อจือหลีซูซูกอดผ้าห่มแน่นหอบหายใจเอ่ยถามหมายความว่าอย่างไร นางเกิดลางสังหรณ์ไม่ดี ปี้หลิวตอบคุณหนูท่านลืมไปแล้วหรือพิษของหนอนไหมใยวสันจะกำเริบทุกสามเดือนยาถอนพิษของท่านถูกจื้อจือกินลงไปหลีซูซูถึงได้ตระหนักว่าเรื่องการวางยาไม่มีวันจบสิ้น ยาอย่างหนอนไหมวสันนี้คุณสมบัติดั้งเดิมเหมือนยาพิษมากกว่าเอาความหมายมาจากหนอนไหมใยวสัน จวบตายายจึงสิ้นฝ่ายที่กินยาพิษเข้าไปทุกสามเดือนอาการจะกำเริบครั้งหนึ่งจะต้องร่วมคู่กับคนที่กินยาถอนพิษเข้าไปอาการจึงจะบรรเทา ส่วนฝ่ายที่กินยาถอนพิษมีเพียงวันแรกเท่านั้นที่มีอาการเหมือนกินยาปลุกกำหนัดต่อจากนั้นล้วนปกติ ว่ากันว่ายาชนิดนี้เป็นโอสถลับของเผ่าอีเยี่ยที่หายสาบสูญไปแล้วสมัยก่อนขุนนางและชนชั้นสูงเอามาใช้ควบคุมสตรีที่ฉุดคร่ามาโดยเฉพาะ ทำให้พวกนางมิอาจไปจากตนตลอดกาล เจ้าของร่างเดิมเคียดแค้นเยี่ยปิงฉางที่แย่งชิงความรักของตนไป ดังนั้นจึงไม่วางยาปลุกกำหนัดทั่วไปถึงกับสรรหาหนอนไหมใยวสัน ที่ทำให้คนหยุดหายใจมาใช้ ต่อให้เป็นสตรีผู้มีคุณธรรมกล้าแกร่งกินเข้าไปก็ทานทนไม่ไหว เจ้าของร่างเดิมอยากเห็นเยี่ยปิงฉางขาดคุณชายเสนาบดีหัวโตหูกลางผู้นั้นมิได้ ไม่คิดว่ายานี้สุดท้ายกลับถูกตนเองกินลงไปแทนหลีซูซูว่าแล้วเชียวว่าเหตุใดเจ้าของร่างเดิมมีฐานะเช่นนี้สกุลเยี่ยเพื่อชื่อเสียง กลับให้นางแต่งงานกับตัวประกันผู้หนึ่ง ที่แท้เป็นเพราะไม่แต่งไม่ได้ ไม่แต่งก็คือตาย แน่นอนหนอนไหมเยวสันสามารถถอดทนได้แต่จะทรมานมากขึ้นทุกครั้ง ครั้งก่อนเจ้าของร่างเดิมอดทนอยู่ครึ่งชั่วยาม ครั้งนี้หลีซูซูต้องอดทนสองชั่วยาม นางนั่งสมาธิเป็นเวลาหนึ่งถ้วยชา ร่างกายเปียชุ่มไปหมดเจ็บปวดเกินจะรับไหว ปี้หลิวเอ่ยว่าคุณหนูสามบ่าวประคองท่านไปหาจื้อจือดีกว่าท่านอยู่ข้างกายเขาย่อมรู้สึกดีขึ้นหน่อยหลีซูซูกัดฟันไม่ไม่ นางยืนหยัดได้อีกหนึ่งถ้วยชาสุดท้ายวิญญาณใกล้หลุดลอยสู่สูงสวรรค์เต็มทีปี้หลิวไม่พูดพร่ำทำเพลงประคองนางมาที่เรือนตะวันออกหลีซูซูทั่วร่างไร้เรี่ยวแรงแทบจะถูกปี้หลิวหามเดินกระทั่งสติสัมปชัญญะก็เริ่มเลอะเลือน เงาแสงเบื้องหน้านางวูบไหวไปมายังพอแยกแยะเค้าโครงของคนตรงหน้าได้นางจำได้ว่าเขาคือมารที่ชั่วร้ายตนนั้นหลีซูซูกัดริมฝีปากจนเลือดออกนางกอดแขนตนเองฝืนข่มความรู้สึกอยากเปลื้องอาภรณ์เอาไว้ ถานไถจิ้นเข้าใจอะไรแล้วสีหน้าเชื่อฟังไร้พิษภัยยามปกติของเขาเปลี่ยนเป็นเหยียดหยันเย็นชาในพริบตา ที่แท้นี่คือเหตุผลที่เมื่อวานนางห้ามไม่ให้คนทำร้ายเขาจนพิการเป็นเพราะคิดว่าคืนนี้เขายังมีประโยชน์สินะ เด็กหนุ่มย่อตัวลงตรงหน้านางเกลียดปล่อยผมบนหน้าผากที่ชื้นเหงื่อออกอย่างแผ่วเบาคุณหนูสามท่านดูทรมานมาก หลีซูซูปิดปากแน่นสนิทนางกลัวจริงๆว่า หากตนเปิดปากจะเปล่งเสียงที่ไม่สมควรออกมา นางรู้สึกว่าตนเองถูกเผาจนใกล้ตายเต็มที และใกล้เพียงตรงหน้านี้เองมีน้ำแข็งอยู่ก้อนหนึ่ง หลีซูซูเอ่ยอยู่ห่างๆข้าหน่อย นางเข้าใจในที่สุดว่าเหตุใดในใจเย่ซีอูมชอบเซียวหลิน ถึงเพียงนั้นสุดท้ายแม้กระทั่งศักดิ์ศรีของตน ก็ไม่เอาขอร้องให้ถานไถจิ้นช่วยตน ยานี้ทรมานคนเกินไปแล้ว เด็กหนุ่มตรงหน้าเอียงศีรษะเล็กน้อย ภายใต้แสงสว่างจากโคมแก้วหลิวหลีเด็กหนุ่มดูอ่อนแอยิ่งนักสีหน้าไร้พิษภัย แต่เสียงของเขาหาได้เป็นเช่นนั้นไม่น้ำเสียงเยียบเย็นเหมือนกำลังทุบน้ำแข็งอันแข็งแกร่งให้แตกละเอียดอย่างช้าๆคุณหนูสามบอกข้าได้หรือไม่ว่าท่านเป็นอะไรไป เจตนาชั่วร้ายในตัวของเด็กหนุ่มคล้ายมีและคล้ายไม่มี เย่ซีอู้ในอดีตเคยเป็นอย่างไร ตอนนี้ถานไถจิ้นก็เป็นอย่างนั้น เขาอยากเห็นความสว่างไสวเจิดจ้าเมื่อวานเปล่งเสียงครวญครางซ้ำไปมาแทบเท้าเขาในวันนี้อย่างไร้ศักดิ์ศรีด้วยท่าทียั่วยวนไม่สิ้นสุด ความหยิ่งทะนงในดวงตานางจะถูกบดทำลายทำตัวเหมือนอย่างเขาเหมือนหนอนที่มิอาจพบเจอแสงสว่างขอร้องคนที่นางดูถูกให้สัมผัสนาง แต่เขาไม่มีทางสัมผัสนางสกปรก ถานไถจิ้นพิงผนังเย็นเฉียบแม้แต่แววตาไร้พิษภัยก็คว้านจะเสแสร้งแล้วเขามองสำรวจนาง ดูสีหน้าเวทนาเพียงใดผิวกายขาวกระจ่างเปลี่ยนเป็นสีชมพูมุมปากก็มีเลือดออกดวงตาที่ขาวดำตัดกันชัดเจนของนางยามนี้พร่าเลือน รูม่านตาค่อยๆสูญเสียจุดรวมแสงไป เขาโค้งริมฝีปากอย่างเยือกเย็น ในตาของเด็กสาวสั่นระริกโลหิตไหลลงมาตามมุมปาก ถานไถจิ้นยื่นนิ้วออกไปด้วยคำหวังดีเช็ดคราบเลือดตรงมุมปาก ท่านดูน่าเวทนาจริงๆเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เยียบเย็นและแผ่วเบา อ้อนวอนเขาอย่างไร้ยางอายเธอควรเผยความอัปยศออกมาได้แล้วครั้งนี้ นางยืนหยัดได้นานกว่าครั้งก่อนมากทีเดียว ถานไถจิ้นนับเวลาเงียบๆในใจในที่สุดเมื่อแววตาของนางว่างเปล่าโดยสมบูรณ์เด็กสาวตรงหน้าเขาก็ไม่ดื้อดึงอีกนางขยับตัวยกแขนเรียวขึ้นมา แต่กลับไม่ได้มากอดเขาอย่างที่ถานไถจิ้นคิดเด็กสาวยกมือขึ้นปิดแก้มของตนเอง ขนตายาวของนางปิดลงสงบยิ่งกว่าเกล็ดหิมะที่ปลิวโปรยข้างนอก เด็กสาวพิงกายตรงหน้าต่างหิมะข้างนอกโปรยนางไม่ส่งเสียงใดๆเหมือนหลับไหลยาวนานในรัตติกาลเหมัน กลายเป็นผีเสื้อตัวหนึ่งที่หุบปีกอย่างสันเทา โคมแก้วหลิวหลีสองแสงรอบตัวนางเกล็ดหิมะปลิวเข้ามาตกลงบนเส้นผมนาง เขาเฝ้าดูด้านข้างอย่างเย็นชามองภาพอันแปลกประหลาดทว่าสูงส่งบริสุทธิ์นี้ ความรู้สึกเช่นนั้นเกิดขึ้นอีกแล้ว นางอยู่ตรงจุดเชื่อมต่อระหว่างหิมะกับแสงสว่างส่วนเขายังคงอยู่ในความมืดมิดผืนนี้จู่ๆเขาก็ชิงชังบุคคลตรงหน้าผู้นี้ยิ่งกว่าเดิม ถานไถจิ้นใช้นิ้วมือเย็นๆปิดปากแตกต่างจากความชิงชังดูแคลนในอดีตนี่เป็นความรู้สึกอย่างหนึ่งที่ชำแรกลึกเข้าไปในไขกระดูก ความรู้สึกรังเกียจจนทำให้เขาสั่นสะท้าน ความรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันนั้นที่รังบนภูเขากระมัง เด็กหนุ่มกลับไปนั่งตรงมุมห้องใช้สายตาเหนียวเหนอะทึบทึม ประหนึ่งใยแมงมุมจับจ้องหลีซูซูตลอดทั้งคืน นางขดตัวอยู่อีกมุมไม่รู้สึกตัวแม้แต่น้อย แสงอรุณสาดส่องเข้ามาในเรือนตะวันออกหลีซูซูรู้สึกว่าตนเองกลับมามีชีวิตอีกครั้ง นางเหนื่อยล้ามากยานี้เป็นเช่นชื่อเหมือนลอกคราบออกมาจากรังไหมอย่างไรอย่างนั้น กล้ามเนื้อใต้ฝ่ามือผายผอมแบบบางนางลืมตาขึ้นพบว่าตนเองนอนอยู่บนตักของถานไถจิ้น นางดีดตัวลุกขึ้นนั่งทันใดและรีบออกห่างจากเขา หลีซูซูถึงผมของตนเอง ไม่กระมังไม่กระมัง เมื่อคืนนางอดทนอย่างทุกข์ทรมานถึงเพียงนั้น ก็เพื่อไม่ประสานยินหยางกับมารร้ายหรือว่าจิตบำเพ็ญของนางยังไม่มั่นคงพอ ทนฤทธิ์ยาไม่ไหวสุดท้ายยังคงโผล่เข้าสู่อ้อมกอดของมารร้าย หลีซูซูขยะแขยงยิ่งนักมือที่เพิ่งแต่สัมผัสเขาเหมือนมีไฟกำลังลุกไหม้นางมองเด็กหนุ่มชั่วร้ายใต้เท้าอย่างขุ่นเคือง ขนตาของเด็กหนุ่มขยับไหว ขนตาของถานไถจิ้นยังยาวกว่าขนตาของร่างกายนี้ของหลีซูซูเสียอีกประหนึ่งขนอีกาแปลกประหลาดสองแผง เขาปากแดงผมดำสะท้อนความงามที่อ่อนแออย่างหนึ่งร่างกายดูขาวซีดน่าสงสาร หลีซูซูไม่อยากให้เขาลืมตาสักเท่าไหร่ ถึงอย่างไรเขาตื่นมาแล้วหลีซูซูก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีหรือจะให้อธิบายว่าทุกสามเดือน ข้าจะมีอาการท่าทางเหมือนกินยาปลุกกำหนัดเข้าไปครั้งหนึ่ง ระหว่างที่จิตใจตึงเครียดนางพบว่าจนแล้วจนรอดเขาก็มิได้ตื่นขึ้นมา หลีซูซูโล่งอกยามนี้จึงเห็นว่าใบหน้าเขาซีดเผือดริมฝีปากแห้งแตกดูอย่างไรก็ไม่ปกติ ถานไถจิ้นตื่นเดี๋ยวนี้มารร้ายล้วนมีอุบายลึกล้ำคงไม่ใช่ว่าเขากำลังแกล้งหลับเรียกร้องความเห็นใจกระมัง ถ้ายังไม่ตื่นข้าจะส่งตัวเจ้าให้หลียวนอีเหนียง นางเอ่ยพลางผลักเขาทว่าเด็กหนุ่มยังคงไม่ตอบสนองใดๆหลีซูซูย่อตัวลงใช้มือแตะหน้าผากเขาครั้งนี้ตัวไม่ร้อนแต่นางกลับเหมือนสัมผัสน้ำแข็งก้อนหนึ่ง หลีซูซูทำหน้าไม่ถูก ต่อให้เลี้ยงเด็กน้อยผู้หนึ่งในโลกมนุษย์ก็ไม่มีทางอ่อนแอเรื่องเยอะเหมือนอย่างเขาเอะอะอะไรก็ล้มป่วยปังตาย นางหาน้ำในเรือนอันคับแคบแห่งนี้ไม่เจอได้แต่คลุมผ้านวมไว้บนร่างเขาก่อน พอหลีซูซูเดินออกไปปี้หลิวก็ก้าวเข้ามาหาคุณหนูท่านไม่เป็นไรกระมัง หลีซูซูปรายตามองปี้หลิวแวบหนึ่งเมื่อคืนแม้ตนจะไร้เรี่ยวแรงทั้งยังไม่ได้สตินักแต่หลีซูซูรู้ว่า หากอยู่ในเรือนของตนเอง นางสามารถอดทนได้แน่นอนปี้หลิวกลับไม่สนความสมัครใจของนางดึงดันพามาอยู่ข้างกายถานไถจิ้น ความภักดีของปี้หลิวทำเอานางโมโหจนอยากหัวเราะ ข้าจำได้ว่าหนอนไหมใยวสันเจ้าเป็นคนมอบให้ข้ากระมังปี้หลิวเจ้ามีของสิ่งนี้ได้อย่างไร นางไม่เชื่อว่าสาวใช้ผู้นี้จะไม่มีปัญหา ปี้หลิวเอ่ยตอบคุณหนูก่อนหน้านี้บ่าวเคยบอกไปแล้วบ่าวมีญาติผู้พี่ห่างๆผู้หนึ่งเคยแต่งงานกับสตรีเผ่าอีเยเวีย เผ่าอีเยเวียเชี่ยวเรื่องพิษหนอนไหมใยวสันเป็นตำรับยาลับของพวกเขา นอกจากยาถอนพิษที่ถานไถจิ้นกลืนลงไปยังปรุงยาถอนพิษออกมาอีกได้หรือไม่ ปี้หลิวสายหน้าสีหน้าฉายแววไม่พอใจอยู่บ้างมีตัวเร่งยาอยู่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคุณหนูท่านคงมิได้โทษปี้หลิวกระมัง ปี้หลิวเองก็ทำตามคำสั่งของท่านนะเจ้าคะ หลีซูซูพูดข้าไม่โทษเจ้าแต่นับจากวันนี้ไปข้าก็ไม่เก็บเจ้าไว้เช่นกันเจ้าไปหาเหลียนอีเหนียง ให้นางหางานใหม่ให้เจ้าเถิด ปี้หลิวมีสีหน้าตื่นตระหนกนานครู่ใหญ่กว่าจะได้สติว่าหลีซูซูกำลังไล่ตะเพิดตน นางจึงได้ลนลานรีบคุกเข่าโขกศีรษะ คุณหนูสามขอร้องคุณหนูโปรดอย่าไล่บ่าวไปเลยเจ้ากะ ตอนนี้รู้จักอ้อนวอนแล้ว หลีซูซูมิได้สนใจอีกฝ่าย นางเดินย่ำหิมะที่ทับถมไปจากเรือนตะวันออกทัน เดิมอยากเก็บปี้หลิวไว้สักพักเพื่อสังเกตการเพราะนางรู้สึกเสมอว่าปี้หลิวผู้นี้ไม่ธรรมดา แต่ปี้หลิวทำตัวต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างเข้าออกห้องเจ้านายตามอำเภอใจก็แล้วไปเถอะยังวังแกชุนเทากับซีซีบ่อยครั้ง ไล่นางจากไปเสียดีกว่าจากนั้นส่งคนคอยติดตามไม่แน่อาจค้นพบอะไร สาวใช้อย่างปี้หลิวที่เป็นที่โปรดปรานของเจ้านายจนนิสัยเสียไปจากเจ้าของร่างเดิมแล้วไม่ว่าจะอยู่ที่ใดล้วนต้องลำบากทั้งสิ้น หลีซูซูรุดกลับมาอีกครั้งในเวลาเพียงครู่เดียวทั้งยังพาหมอผู้หนึ่งมาด้วยตัวร้อนนางพอรู้ว่า ต้องจัดการอย่างไรแต่ตัวเย็นจะทำอย่างไรเล่า เด็กหนุ่มตรงมุมห้องยังคงอยู่ในท่าเดิมเหมือนตอนที่นางจากไป ท่านหมอโปรดตรวจดูอาการเขาที่ ท่านหมอสูงวัยก้าวขึ้นมาก่อนจะตรวจอาการให้ถานไถจิ้น เขารู้ชื่อเสียงความโหดร้ายของคุณหนูสามจวนแม่ทัพนานแล้วเดิมที่ไม่อยากยุ่งเรื่องผู้อื่นมากนัก แต่ถึงอย่างไรคนเป็นหมอก็มีจิตเมตตา ดุจบิดามารดรจึงประสานมือเอ่ยว่าคุณชายท่านนี้อายุยังน้อยร่างกายกลับทรุดโทรมถึงเพียงนี้มีโรคภัยมากมายบาดเจ็บภายในไม่น้อย หากคุณหนูสามมิได้อยากเอาชีวิตเขาก็เวทนาสงสารเขาสักหนึ่งส่วนเถิด หลีซูซูเม้มปากส่ายหน้าอย่างยืนกรานท่านหมอไม่รู้เสียแล้ว เขาไม่ใช่คนดีอะไร ท่านเขียนตำรับยารักษาให้เขาไม่ตายก็พอ เรื่องการปรับสมดุลร่างกายอะไรนั่นไม่จำเป็นหรอกสิ่งชั่วร้ายเช่นนี้ยิ่งมีโรคภัยไข้เจ็บมากก็ยิ่งดี ท่านหมอสูงวัยถอนหายใจเฮือกหนึ่ง หากคุณหนูสามเพียงต้องการให้เขาไม่ตายข้าผู้ท่าไม่จำเป็นต้องจ่ายยาเขาไม่ได้กินอาหารเป็นเวลานานแล้วทั้งมิได้ดื่มน้ำจึงมีสภาพเช่นนี้แค่หาอาหารให้เขาก็พอแล้ว หลีซูซูพันคิดหมื่นคาดก็คิดไม่ถึงว่าถานไถจิ้นถูกขังอยู่ที่นี่จะไม่มีข้าวกินไม่มีน้ำดื่ม นางตะลึงงานเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ได้ เหลียนอีเหนียงบอกว่าแค่ขังคนไว้ไม่ใช่หรือ พวกเขาจงใจหรือว่าคนในจวนละเลยถานไถจิ้นเช่นนี้เรื่องปกติไปเสียแล้ว พวกเขาลืมไปว่าเขาเป็นมนุษย์ผู้หนึ่งจำเป็นต้องกินอาหารจำเป็นต้องดื่มน้ำจำเป็นต้องหายใจ ทางหนึ่งกลั่นแกล้งรังแรกเขาอย่างไร้ความปราณีไม่มีคุณธรรมทางหนึ่งยังเย้าหยันเขาว่าไม่แข็งแกร่งพอ ก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม Thanit Story กด sub กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป